ที่นั่งของสายการบินอาจหดเล็กลง ถ้าเป็นไปได้อาจเริ่มที่เดือนพฤศจิกายนปีนี้ คืออันนี้เป็นขั้นตอนของการยังถกกันอยู่ เพราะปัจจุบันไม่ได้มีกฎระเบียบของทางสากลอะไรที่ควบคุมว่าทั้งขนาดที่นั่งและช่องวางขาของสายการบินจะต้องมีขนาดเท่าไหร่ ก็คือถ้าที่นั่งเล็กใครก้นใหญ่ก็ลำบาก หรือที่ไอช่องวางขาแคบใครขายาวก็ลำบาก ถ้านั่งแค่แป๊บๆ low cost แค่ หนึ่งถึงสาม ชั่วโมงอาจจะพอทนแต่เกิดนั่งแบบสิบกว่าชั่วโมงยี่สิบกว่าชั่วโมงก็คงอึดอัดแย่ และอาจจะมีปัญหากับเรื่องสุขภาพเอ่ยหรือว่าเรื่องของเวลาเกิดเหตุฉุกเฉินการเคลื่อนย้าย ก็คือแต่สายการบินตอนนี้เขาก็ประสบความยากลำบาก เพราะว่ามีการขาดแคลนพนักงาน แต่ว่ายังมีลูกค้าเยอะ ก็คนที่อยากจะบินเยอะทำให้ต้องโดนจำกัดจำนวนเที่ยวบินนะครับอ๊อฟเคยพูดข่าวนี้มาเยอะ ฉะนั้นเขาก็เลยต้องหาทางรอดโดยการยัดที่นั่งเข้าไปอีก ซึ่งตอนนี้ยังทางหน่วยงานกลางเขายังไม่ยอมนะครับ ปัจจุบันเนี่ยขนาดของความกว้างของที่นั่งเนี่ยมันหดมาจากสมัยก่อนนะเขาบอกว่าปี หนึ่งเก้าเจ็ดศูนย์ เนี่ยความกว้างของเก้าอี้อยู่ที่ สิบแปดจุดห้า นิ้ว ปัจจุบันเหลือ สิบเจ็ด นิ้ว นี่คือโดยเฉลี่ย แล้วก็ช่องวางขาเมื่อก่อน สามสิบห้า นิ้ว ตอนนี้คือนับตั้งแต่พนักพิงของฝั่งเราไปจนถึงของฝั่งของอีกคนหนึ่ง เมื่อก่อน สามสิบห้า นิ้ว แต่ตอนนี้เหลือ สามสิบเอ็ด นิ้ว เป็นขนาดมาตรฐาน แต่จะมีบ้างบางสายการบินที่เขาอาจจะโฆษณาว่าเออที่นั่งเขากว้างอะไรอย่างเงี้ย ก็คือเขาอาจจะขยายที่นั่งให้กว้างขึ้นแต่วงเล็บราคาตั๋วก็อาจจะแพงขึ้นนะนะครับ เอาเป็นว่าเพื่อนๆที่ว่าถ้าสายการบินพยายามสำเร็จเนี่ย เท่ากับว่าที่นั่งของเราจะแคบลงนะครับ ก็คิดว่าแบบไหนดีกว่ากันระหว่างว่า เอ่อ ยอมให้ที่นั่งแคบลงแต่ว่าราคาตั๋วอย่าขึ้นนะ หรืออีกแบบนึงคือไม่ได้เอาความสบายไว้ก่อนแต่ละยอมจ่ายแพงหน่อย